สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็มีเคล็ดลับ การห่อบักสีดามาฝากนะครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ ทุกคน ที่มือใหม่ทุกคนนะครับ อาจจะ กำลังเสิร์ชหาอยู่ หรือว่ากำลังหาแนวทางอยู่ว่า เฮาสิใช้กระดาษ กระดาษนี้นะครับห่อบักสีดาแบบใดให้มันห่อง่ายที่สุดนะครับ ผมก็เลยได้เฮ็ดคลิปนี้ออกมานะครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่าวิธีการที่เป็นจั่งใดเนาะครับ ในการห่อของเราก็ใส่ถุงใสนะครับหกคูณสิบสี่นะครับ ขนาดจะพอดีนะครับ ไอ้ตัดก้นเรียบร้อย สองมุมนะครับ แล้วก็ เราก็ทำความสะอาดไอ้ บักสีดาของเรานะครับ ที่เราที่ทำการห่อนะครับ หน่วยก็ประมาณนี้นะครับ ในการมัดถุง ผมจะมัดแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ดึง ดึงหูมันเนี่ยครับข้างหนึ่งให้มันไปจังซี่นะครับ แล้วก็จับ จับก้นถุงไว้นำอีกหูหนึ่งให้มันแนบลงมากับถุงนะครับ เวลาเราห่อมันสิบ่เป็นปมใหญ่ๆมันสิบ่ไข่มันสิ ให้เราห่อกระดาษง่ายนะครับ สำหรับมือใหม่ ส่วนหลาย ได้กระดาษมาปุ๊บอันนี้เป็นกระดาษ แปดคูณสิบสองนิ้วนะครับ อันดับแรกเลย ที่ผมเคยเห็นนะครับ ผมก็พับเคิงจังซี่นะครับ แล้วผมก็ห่อ ห่อเข้าไปจังซี่นะครับ เอาคลุมถุงพลาสติกไว้จังซี่นะครับ แล้ววันนี้ เวลาเราแม็ก เวลาเราใส่แม็กเนี่ยครับแม็ก ถ้าเกิดเป็นข้างนอกจังซี่มันก็เฮ็ดง่ายนะครับมันก็เฮ็ดง่ายแต่ไอ้ตรงที่มาไกลๆของหน่วยบักสีดานี่ครับมันสิเฮ็ดยาก สิเฮ็ดยากผมก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งที่มันง่ายกว่านี้นะครับก็คือว่า ให้เราพับเคิงถุง พับเคิงถุงจังซี่นะครับพับเคิงไอ้กระดาษจังซี่นะครับ แล้วก็ให้เราฉีกลงมา ประมาณนิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาใส่กลางจังซี่เลยครับ แล้วมันก็ได้ ลักษณะนี้นะครับมันก็ได้ลักษณะนี้ แล้วเวลาเราแม็ก มันก็ได้แม็กง่ายนะครับแม็กไล่มาแต่ทางล่าง มันก็สิเฮ็ดให้ เวลาเราแม็กปลายแม็กมันบ่ไปถืกหน่วยของบักสีดานะครับ มันก็สิบ่เป็นรอยนะครับ แล้วมันก็สิเฮ็ด ได้สะดวกได้เร็วนำนะครับ สำหรับเคล็ดลับง่ายๆจั่งซี้เดี๋ยวอ่าถ้าเกิดมีอิหยังที่ ในสวนได้เฮ็ดได้ทดลองแล้ว เดี๋ยวผมสิเอามาแชร์อีกเทื่อหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ